เลยนะ
เหมียว
กำลังน่ารักเลย
ลูกสาวตอนนี้ 6 เดือนแล้วค่ะก็กำลังเหมือน
เป็นไงบ้าง
มีงอแงนิดนึงเพราะว่าเหมือนฟันเขาจะขึ้น
ใช่ ใช่ฟันเขาจะขึ้น
คันเหงือกใช่ไหม
มันเริ่มเขาเริ่มคันเหงือกเริ่มแบบเหมือนแบบหมอบอกว่าถ้าเกิดกับฟันขึ้นจริงเด็กจะรู้สึกเจ็บใช่ไหมเขาก็จะปวด
ก็เลย
งอแง
จะงอแง
แต่ผมถือว่าโชคดีถือว่าลูกผมงอแงน้อยมากแล้วครับ แค่ตอนหิวแล้วก็จะนอนแค่นั้นเองที่เหลือไม่มีเลยยิ้มทั้งวัน
ถือว่าเลี้ยงง่าย
ง่ายง่ายมากๆผมว่าเลี้ยงง่ายมากๆง่ายง่ายแบบ แล้วคนในบ้านใครอุ้มก็ได้เขา happy หมดเลย
ใช่
โชคดีมากโชคดีมากที่ได้เขา
เขาติดคุณแม่มากเลย
ติดคุณแม่มากครับติดคุณแม่มากติดคุณแม่มาก
คือถ้าจะกินนมอ่ะจะติดแม่จะแบบโผมาหาเลย
แต่ถ้ากินนมอิ่มปุ๊บ
เออ
ก็มาหาคุณพ่อ
ก็ไม่รู้สินะ
ก็ไม่รู้สินะมาทางนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
พ่อใคร spoil มากกว่ากันคะ
ตอนนี้ก็
ผมชอบนี้มากเลยขอเล่านิดนึง
อะไรอ่ะ
วินเธอห้ามเลยนะ ห้ามซื้อของให้ลูกนะหมอบอกว่าต้องให้ลูกทีละชิ้นห้ามซื้อเด็ดขาด
เออ เออ
โอ้โหพัสดุมากับซันตาคลอสส่งทุกวันเลย เราว่าทำไมมันเยอะขนาดเนี้ยมีทั้งนิทานเกือบ100เรื่องมีเต็มโอ้โหของลูกของเล่นตุ๊กตา
ไม่ใช่หมอบอกว่าให้เล่นทีละชิ้น
อ๋อเฮียชิ้น
ไม่ได้ให้ซื้อทีละชิ้น
อ๋อแล้วบอกว่า
เราซื้อเยอะๆได้เราให้เล่นทีละชิ้น
อ๋อ
คือวันละชิ้น
ใช
พี่เลี้ยงอยากได้พี่
่
แต่เราซื้อสต็อกได้
เลี้ยงเขาบอกให้ซื้อโอ้โหตุ๊กตาแบบเป็นกองเลยแบบเต็มที่ค่ะ
เออ
ผมซื้อมาตัวนึงเข้าบ้านซื้อมาทำไม
อ้าว
มีเยอะแล้วไม่เห็นเหรอ ขอซื้อมั้งได้ไหมแล้วดีเป็นตัวโปรดลูกสาวด้วยสปองบ๊อบสปองบ๊อบสปองบ๊อบสีเหลืองลูกชอบรอดไป
รอดไป รอดไป
ก็กลายว่าเป็นคุณแม่ spoil มากกว่า
โอ้โหแน่นๆ
แม่ชอบซื้อมันน่าของเด็กมันน่ารัก
เราชอบลูกแต่งตัวผมชอบให้เขาใส่เครื่องหัว
เออ
เหมือนตอนแบบวันลอยกระทงเนาะชุดไทยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
บางวันเป็นกระต่ายบางวันเป็นหมีบางวันเป็นอะไรเงี้ยชอบบางวันเป็นตุ๊กไก่ก็มีอะไรเงี้ย
แสดงว่าทุกเทศกาลจะต้อง F ชุดไว้รอแล้ว
FF รอ
F แน่นๆเลย จริงๆผมอยากให้เขาแต่งตัวทุกวันนะครับผมชอบการลูกสาวรู้สึกว่ามันสนุกกับการแต่งตัวมากๆแล้วก็บอกแม่แต่แม่เขาบอกว่าบางชุดมันใส่ได้ครั้งเดียวแต่ผมก็อยากจะ
อ่า
ไม่ใช่ได้ใส่ในครั้งเดียวอย่างเช่นแบบอยากให้แม่สั่งบอกเธอสั่งชุดนี้สิชุดนี้น่ารักมากเลยอยากให้ลูกใส่อยากให้ลูกใส่ชุดแมลงสาบ
บอกเขา
เฮ้ย นี่คริสต์มาสที่เตรียมไว้ยัง
ชุดเป็นแมลงสาบคือ
ก็มันน่ารักมันมีขาด้วยอ่ะ คือชีวิตหนึ่งอ่ะ
ให้รู้ไปเลย
แล้วแม่คือกลัวแมลงสาบมาก
น่ารักอ่ะ
มาก
อาจจะยังนะ
เป็น อาจจะยังนะเป็นช้างอย่างเงี้ยเป็นแบบแต่ละอย่างแบบเก๋ๆน่ารักไป
อาจจะยังนะ
แต่เราก็มีความสุขเนาะเห็นแบบเราได้
ชอบ
เห็นเด็กๆ
แต่งตัวลูกอะไรอย่างเงี้ยเห็น
หลายๆคนถามว่าเหนื่อยไหมด้วยวัยเราก็ยอมรับแหละว่าเหนื่อยแต่มีความสุขมาก
ความสุขมากครับความสุขมาก
มีความสุขมากมากมาก
เพราะฉะนั้นแผนคนที่สองก็อาจจะ
ต้องลูกชายและอีกคน
เอา โอ้โหลูกชายเลยเหรอ
เออ
เครียดเลย
จะเข้าทางเราไหมพี่
เข้าทางเราไง
ผมบอกเลยว่า
ไม่เขาบอกว่าเขาวิ่งตามไม่ไหวแล้ว
มีลูกสาวแล้วไง
กลับมาบ้านจากกองตีสองตีสาม6 โมงเช้ามาพ่อเตะบอลพ่อเตะบอล
เออ
พ่ออย่าลืมตาไม่ขึ้นเลยลูกไม่ไหวอะครับไม่ไหวลูกสาวดีกว่า
ขออนุญาตถามนะฮะยังเหลือใครอยู่
เหลือครับเหลือตัวอ่อนเลยดีกว่าตัวอ่อนชายหญิง
เออ เห็นปะล่ะเห็นปะ
พร้อมใส่เลย
ฮะ
ไม่ใช่หมายความว่า ถ้าอยากมีเราพร้อมใส่ได้เลยแบบนั้น แต่ก็มานั่งคิดอยู่ว่า เราจะเลี้ยงไหวไหม
อะฮะ
คือ เรื่องของการให้เวลาเขามากกว่าที่สำคัญอย่างอื่นแล้วเราไม่ติดอยู่แล้ว
ใช่
อืม
แต่เรื่องของเวลาในการให้ลูกเนี้ยเพราะว่าถ้ามีลูกชายหรือลูกสาวความชอบไม่เหมือนกันแล้วผมก็ตู่ติดกันมาก
อืม
ถ้าถึงเวลาทำกิจกรรมต้องแยกกันอ่ะพ่อกับแม่ก็อยากไปด้วยกันอ่ะไม่อยากแยกอะไรเงี้ย
ครับ อืม
แล้วรู้สึกว่าตอนนี้มีคนเดียวมันเติมเต็มแล้วมันอิ่มมันฟูแล้วอะครับ
เรารู้สึกเสียดายไหมอีกสองคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่เสียดายครับไม่เสียดายไม่เสียดายมีคนนี้มา
อืม
happy มันเติมเต็มแล้วด้วยแบบ หน้าตาที่เราคาดหวังคิ้วแบบนี่ตาสองชั้นมาจากไหนอะไรเงี้ย
เออ
เออชอบมากอะไรเงี้ย
แต่ลูกชายก็จะเป็นอีก
ฝาก
feel นะ
อีก feel หนึ่งนะเออ
อ่าเนี่ยคนพูดแบบเนี้ย
หู
ใช่
ว่าลูกค่ะ
มันต้องชายหญิงอ่ะ
ตอนนี้
จริงผมก็ว่าอย่างนั้น
ตอนนี้ก็ชั่งใจอยู่
พี่วินอาจจะแบบชอบเตะบอลมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะ
ทุกวันนี้ก็แมนยูหมดหัวใจแล้วครับ
มีคน
เออ
มีคนช่วยเชียร์แมนยูนะ
จะมีคนชั่งใจแล้ว
เออ
เหมียวหมีใส่ชุดแมนยูแล้วไง
จะมีคนช่วยเชียร์ไง
ผมปลูกฝังไปเรียบร้อยแล้ว
ต้องพี่ตู่ไงครับ
เออ เอาพี่ตู่ขาพี่ตู่อยากมีไหม
คุมยังไง
คนอุ้มท้องนิดนึง
คะ
ก็ล่าสุดเพิ่งไปตรวจมวลกระดูกมา
อ๋ออ๋อ
ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เรารู้สึกว่า ก็คือคิดว่ามีไม่มีมีมีก็เลยไปตรวจมวลกระดูกก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามวลกระดูกเราแบบน้อยแบบเริ่มกระดูกบางอ่ะก็อาจจะ
จะไม่
ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่พอตรวจออกมาคุณหมอว่าโหอยู่ในเกณฑ์เขียวคุณเขียวเข้มดีมาก
อ๋อ
โอ้ยพร้อมเลย
เนี่ย พร้อมอีกแล้วพร้อม
ก็ยังทุกอย่าง
พร้อม
อีกแล้ว
พร้อม
เลยเนี่ย
ถูกหมดเลยทุก
support แล้วค่ะ
พี่วินพร้อมแล้ว
ไอพ่อเหงื่อแตกเลย
แล้วค่ะ
แต่ด้วยความที่พี่เหมียวหมีเขาโตเร็วมากครับเขาโตเร็วทุกวันมากเลยดูเขาแล้วแบบ ที่รักยังไม่ได้เสพความสุขตอนเขาตัวเล็กๆเลยอ่ะเขาไปเร็วแล้วอ่ะก็เลยจับมือกันงั้นของเขาเลยอย่าเพิ่งให้ใครแล้วกันเนาะเก็บไว้ก่อนเผื่อ
น่ะเห็นไหม ตอนแรกอ่ะเริ่ มของ
ไม่รู้อะไรตกลงมา
อะไร
อ๋อคนเขาโยนลงมา
ขนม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 
SPN
อ๋อโอเคโอเค
เขาอาจจะมองเขาอาจจะมอง
เออเออ
ฮะ
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะยัง
ขนมขนมขนม
ใจแป้วเลย
ไงต่อแม่อ่ะ
เออถึงไหนแล้วนะ
โอเคครับต่อครับมา
เออ
ถึงอะไร
เออหรือว่ายังไง
เดี๋ยวอาจจะ ความคิดอาจจะเปลี่ยนแล้วนะ
คือตอนที่เหมียวหมี่เขาเล็กๆเราลูกคนแรกเนาะ
อ่าฮะ
ก็แบบเสียสติกันอยู่อ่ะคือเราลืมเสพความจิ๋วของเขาอ่ะแล้วพอแบบตอนนั้นมันไม่มีสติไง
เออ
อ่า
แต่ตอนนี้ก็เลยรู้สึกเออเราอยากเสพความจิ๋วนั้นแล้ววันนั้นมีพอของเหมียวหมี่มันเยอะมากก็เริ่มจะแบบอะไรที่เขาใส่ไม่ได้ก็เริ่มพับเข้าถุงจะเอาไปบริจาคอะไรอย่างเงี้ยก็ถามเขาว่าเราจะคัดแบบไม่มีคนที่สองแล้วเลยหรือจะคัดเผื่
อ่า
เกิดคนที่
เผื่อ
ออีก
สอง
ไว้ก่อน
อ่าอ่าอ่า
คนนึง
ทีรักอย่าพูดความเย็นไว้ก่อน
เออเออ
เย็นไว้ก่อนได้แป๊บหนึ่ง
เธอคั ดเผื่อไว้ก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็อาจจะเป็นไปได้ไหมนะคุณมด
ก็ยังไม่ได้สรุปเนาะ
ดู ผมขอดูสักปีแล้วกันครับว่า finally แล้วเรา happy กับแบบกับการมีคนเดียวจริงๆหรือว่าเฮ้ยมันเหงาอยากได้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อะไรแบบนั้นเพราะว่าเราสองคนอ่ะ อยู่ด้วยกันคือแยกจากครอบครัวเราออกมาเลยอยู่แค่ครอบครัวเราจริงๆเป็นส่วนตัวของเราเลยอย่างเงี้ยรู้สึกว่ากลัวเขาเหงาไหมเขาจะอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า แสดงว่าเวลาก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เรากังวล
ใช่ครับเพราะว่าผมออกกองเยอะมากผมทำงานเยอะแล้วสงสารเขาเวลาเขาเลี้ยงคนเดียวอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อ่าอ่า
เรามีพี่เลี้ยงนะแต่เราก็อยากจะเลี้ยงลูกให้ลูกติดเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
เราก็อยากเลี้ยงลูกให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเออ
อยากเสพ moment ของวัยของเขาใช่ไหมครับ
ใช
คนรอบข้างว่ายังไงบ้างคะชงกันเข้มเลยไหมแบบว่า
คุณปู่คุณย่าคุณยายเชียร์
คนรอบข้าง ส่วนใหญ่อยากให้มีอีกนะ
แม่ผมไม่อยากให้มี แต่ไม่ช่วยเลี้ยงไง
เขาก็เห็นเอ็นความ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้
เอ็นดู คนแรกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากมีอีกคนนึง
คุยกับหลาน5 ทีเสร็จอ่ะแม่จะไปแล้ว อย่างวิดีโอคอลต้องวาง
เอาหลานไปนอนด้วยไหม
งงอะไรเงี้ยฮะ
แต่ไข่สามารถเก็บไว้นานได้แค่ไหน ที่
เป็นตัวอ่อนเป็นตัวอ่อนแล้วคือถ้าเกิดเป็นไข่ที่แบบยังไม่ได้ผสมอ่ะมันอาจจะเหมือนจะแบบ3
ฮะ
ปี 5 ปีแต่ถ้าเป็นตัวอ่อนแล้วก็คือ
forever ครับ
ได้เลย
คือโครโมโซมผ่านทุกอย่างพร้อม
ใช
ร่างกายมี
่
ranking ออกมาแล้วว่าเกรดเท่าไหร่เท่าไหร่โตมาเป็นคนสมบูรณ์แน่นอนอะไรแบบนี้ ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
ก็มีเวลาคิด
ก็ดีเลย
ครับ
แฝด
เวลาคิดอยู่แล้วล่ะ
โอ้โห
หรือจะเป็นแฝดหรือว่าจะเป็นแฝดดีไหม
ที่รักค่านี่ถึงค่าเทอมที่พ่อต้องหาด้วยค่ะ โอ้โห
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ